สวัสดีครับ รายการ U Store for You นะครับวันนี้นะครับเป็น U Store for You สัญจรนะครับที่เรามาที่ U Store by EitS นะครับที่ม.Rangsit นะครับวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมนะครับกิจกรรมรับปริญญาของชาวม.Rangsit ของเรานะครับที่ตึก 15 นะครับชั้น 2 นะครับเดี๋ยวเราตามไปดูนะครับว่ากิจกรรมวันนี้มีอะไรกันนะครับ เชิญตามผมมาครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ที่กิจกรรมที่เราเห็นมานะครับน้องๆนักศึกษาทุกคนต่างมีความดีใจและความยินดีที่สำเร็จปริญญานะครับและคนนี้เนี่ย ก็เป็นวันหนึ่งที่ U Store by EitS เนี่ยได้ทำการนะครับ มีกิจกรรมนะครับกดไลค์ Facebook ดังที่ท่านเห็นมาทั้งหมดครับ รายการ U Store for You วันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ชมรายการเราครับขอบคุณมากครับผม